สวัสดีค่ะ ห้องรฐาค่ะ Channel นะคะ วันนี้เราจะมางานอสนะคะ วันนี้เราจะถ่ายอสนะคะ วันนี้นะคะ บริเวณงานนะคะ วันนี้เรามาวันเกิดทำบุญนะคะ ของรองผู้ว่านะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เปิดแล้วนี่นะถ้าเปิดแล้วมันต้องเข้าหนา
อันนี้อสสาวสวยนะคะ ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้มีแต่พี่ๆแต่งชุดสวยๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวภูเก็ตนะคะ
เหงื่อแตกไม่ใช่ทำงานนะคะถ่ายรูป
ค่ะ อันนี้ก็หนุ่มรอนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็แม่ครัวนะคะ อันนี้ก็อสนะคะ ในเมืองนะคะ ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่แม่บ้านค่ะ คนสวย อันนู้นเด็กเสิร์ฟนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ครัวค่ะ แม่ครัวคนสวยของเรานะคะ อ๋อเนี่ยค่ะปลัดนะคะ อันนี้ปลัดดนัยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูช่วยได้แล้วจำได้
อันนี้ลูกกอกค่ะปลัด อันนี้ลูกกอกค่ะ เอ๊ะพี่เขาทำอะไรกันนะ ตอนนี้ขอเพิ่มพลังก่อนค่ะ เพื่อที่กองทัพเดินด้วยท้องค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสาวภูเก็ตเป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยทุกคนเลยค่ะ ใจดีน่ารักด้วยนะคะ มาเที่ยวได้นะคะภูเก็ตนะคะ อันนี้นายหัวเราค่ะนายหัว
ถ่ายรูปกับปลัดหน่อย
อันนี้นายหัวค่ะ อันนี้กำลังทำคลิปวิดีโอค่ะ อันนี้นะคะ
ถ่ายรูปกับปลัดหน่อย
ถ่ายเถอะค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับหัวหน้าก่อนนะคะ
เดี๋ยว